ผลิตภัณฑ์สมุนไพรดองน้ำปลา โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ บนพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง จึงทำให้มีพืชต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือมะแขว่น มะแขว่นเป็นพืชที่มีอยู่มากมายบนดอยตุง มีกลิ่นฉุน ใช้ประกอบอาหาร ลักษณะลำต้นสูง มีหนาม ใช้เมล็ดสดและเมล็ดแห้งในการรับประทาน
你会ได้ยังไง
ฤดูกาลที่เหมาะสมในการเก็บเมล็ดมะแขว่นนะครับ ก็คือประมาณเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราจะได้เมล็ดมะแขว่นที่สมบูรณ์และสดนะครับ ลักษณะของเมล็ดมะแขว่นที่ดีนะครับ จะเป็นพวง เม็ดโต และมีกลิ่นฉุน
โอ้拿住了。
ในการทำสมุนไพรดองน้ำปลาในครั้งนี้นะครับ เราเลือกใช้พริกขี้หนู เมล็ดข่าสด แล้วก็มะแขว่นสด เป็นส่วนประกอบในการทำสมุนไพรดองน้ำปลา อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำสมุนไพรดองน้ำปลานั้น เราจะนำบรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นขวดแก้วนำมาต้มในน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ก่อนที่จะนำไปบรรจุในการบรรจุนั้นนะครับ อันดับแรกเราจะใส่พริกขี้หนูสดลงไปข้างล่างสุดนะครับ แล้วตามด้วยเมล็ดข่าในชั้นที่2นะครับ สาเหตุว่าทำไมเราต้องเอาพริก ขี้หนูสดนะครับไว้ข้างล่างสุดนะครับก็เพราะว่า พริกขี้หนูนะครับเมื่อ อยู่ในน้ำนะครับมันจะลอยขึ้นมานะครับ เราจะต้องเอาไว้ล่างสุดเพื่อให้ พริกขี้หนูสดเนี่ยได้คลุกเคล้ากับน้ำปลานะครับ จะได้ไม่ได้ลอยขึ้นมาแล้วก็ชั้นที่3นะครับเราจะบรรจุ มะแขวนสดนะครับ บนสุดนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแท้นะครับ เหยาะลงไปให้พอท่วมกับ ตัวของวัตถุดิบของเรานะครับ จากนั้นปิดฝาให้สนิทนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ต่อมานะครับคือพริกลาบสูตรมะแขวนครับ เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วย พริกขี้หนู แห้งนะครับ เครื่องเทศ ครับ เราก็จะนำส่วนผสม นะครับก็คือเครื่องเทศเนี่ย มาคั่วก่อนนะครับ ให้ มีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นเราก็ นำ มะแขวนนะครับ มาคั่วเช่นกันนะครับเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะครับมาโขลกรวมกัน นะครับ หรือ เราจะใช้ความรวดเร็วนะครับก็อาจจะใช้ นะครับ เครื่องปั่นนะครับ ช่วยในการปั่นเพื่อทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ละเอียดมากขึ้นนะครับ
นี่
ในส่วนของการบรรจุนั้นนะครับเราจะนะครับ ใส่พริกลาบนะครับเศษ3ใน 4 ส่วนนะครับของ บรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อให้พริกลาบ
หมดแล้วเหรอ
ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราบรรจุ ผลิตภัณฑ์ลงในบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการผนึก ฝานะครับ ด้วยแถบพลาสติกนะครับ เพื่อให้เกิดความมิดชิดยิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้ไอน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการ ติดฉลากนะครับ บนบรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะต้องใช้ความประณีตนะครับ เพื่อให้ ฉลากที่ติดบนบรรจุภัณฑ์นะครับ มีความเรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับของ ทั้งสองผลิตภัณฑ์จาก ผลงานโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงินนะครับ
你毛对的那么。